บิดาให้โอวาท10 ข้อ เศรษฐีคิดว่า ลูกของเราจะไปพรุ่งนี้แล้ว จึงเรียกนางวิสาขาให้นั่งใกล้แล้วสอนว่า แม่ ธรรมดาหญิงผู้อยู่ในสกุลสามี ต้องรักษามารยาทอย่างนี้อย่างนี้จึงจะควร ขณะนั้นมิคาระเศรษฐีนั่งอยู่ในห้องติดกัน ทำให้ได้ยินคำสอนเหล่านั้นด้วย ธนัญชัยเศรษฐีพร่ำสอนมารยาทแล้วให้โอวาท10 ข้ออีกว่า 1. ไม่พึงนำไฟภายในออก 2. ไม่พึงนำไฟภายนอกเข้า 3. พึงให้แก่คนที่ให้ 4. ไม่พึงให้แก่คนที่ไม่ให้ 5. พึงให้ทั้งแก่คนที่ให้และไม่ให้ 6. พึงนั่งให้เป็นสุข 7. พึงบริโภคให้เป็นสุข 8. พึงนอนให้เป็นสุข 9. พึงบำเรอไฟ 10. พึงนอบน้อมเทวดาภายใน คำอธิบายความหมายของโอวาท10 1. ไม่พึงนำไฟภายในออก หมายถึง ไม่นำโทษหรือความไม่ดีไม่งามของพ่อผัว แม่ผัว หรือสามีเป็นต้น ไปบอกคนภายนอกครอบครัว 2. ไม่พึงนำไฟภายนอกเข้า หมายถึง ไม่นำคำพูดที่คนภายนอกพูดถึงพ่อผัว แม่ผัว หรือสามีในทางไม่ดี มาบอกคนภายในบ้าน 3. พึงให้แก่คนที่ให้ หมายถึง ควรให้ยืมแก่ผู้ที่ยืมสิ่งของไปแล้วนำมาส่งคืน 4. ไม่พึงให้แก่คนที่ไม่ให้ หมายถึง ไม่ควรให้ยืมแก่ผู้ที่ยืมสิ่งของไปแล้ว ไม่นำมาส่งคืน 5. พึงให้ทั้งแก่คนที่ให้และไม่ให้ หมายถึง เมื่อญาติหรือมิตรที่ยากจนมายืมไปแล้ว อาจจะนำมาส่งคืน หรือไม่นำมาส่งคืนก็ตาม หากมายืมอีกก็พึงให้ยืมอีกตามสมควร 6. พึงนั่งให้เป็นสุข หมายถึงที่นั่งที่เป็นสุขสำหรับลูกสะใภ้ ก็คือที่ที่เห็นพ่อผัวแม่ผัวหรือสามีแล้ว ไม่ต้องลุกขึ้นรับ 7. พึงบริโภคให้เป็นสุข หมายถึงการไม่บริโภคก่อนพ่อผัวแม่ผัวหรือสามี เลี้ยงดูคนเหล่านั้นให้อิ่มหนำก่อน แล้วจึงบริโภคทีหลัง 8. พึงนอนให้เป็นสุข คือปฏิบัติกิจทั้งหลายให้เสร็จก่อน แล้วนอนทีหลัง 9. พึงบำเรอไฟ คือการเห็นพ่อผัวแม่ผัวและสามีเป็นเหมือนไฟที่พวกพราหมณ์เคารพบูชา ตนเองจึงควรบูชาคนเหล่านั้น 10. พึงนอบน้อมเทวดาภายใน ซึ่งเทวดาภายใน คือพึงเห็นพ่อผัวแม่ผัวและสามีเป็นเหมือนเทวดา ควรแสดงความนอบน้อมสม่ำเสมอ ดังนี้ พระพุทธเจ้าตรัสสอนโอวาทห้า ส่วนคำสอนของพระพุทธเจ้าก่อนที่สตรีจะไปสู่ตระกูลสามีนั้น ทรงให้โอวาทห้าแด่เหล่ากุมารีในเรือนของอุคคหเศรษฐี เพื่อที่พวกนางจักมีหลักปฏิบัติยามเข้าสู่ตระกูลสามี ตรัสแสดงตามคำอาราธนาของอุคคหเศรษฐี เป็นข้อปฏิบัติที่ต่างจากคำสอนของธนัญชัยเศรษฐี ซึ่งคนในยุคนี้มองว่าค่อนข้างกดสตรีที่เป็นสะใภ้ ทำให้สตรีรู้สึกว่าการแต่งงานเป็นเรื่องที่โหดร้าย ตรัสว่า ดูก่อนกุมารี เพราะเหตุนั้นแล เธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้ว่า มารดาบิดาของสามี ที่เป็นผู้ปรารถนาประโยชน์ หวังความเกื้อกูลแก่เรา เราควรอนุเคราะห์ด้วยความเอ็นดู 1. เราทั้งหลายจักตื่นก่อน นอนทีหลัง คอยรับใช้ท่าน ประพฤติให้เป็นที่พอใจของท่าน พูดคำเป็นที่รักต่อท่าน 2. ชนเหล่าใดเป็นที่เคารพของสามี ไม่ว่าจะเป็นมารดาบิดา หรือสมณพราหมณ์ เราทั้งหลายจักสักการะ เคารพ นับถือ บูชา เมื่อท่านมาถึง ก็พึงต้อนรับด้วยที่นั่งและน้ำ 3. การงานภายในบ้านของสามี คือการทำขนสัตว์ หรือการทำผ้า เราทั้งหลายจักเป็นผู้ขยัน ไม่เกียจคร้านในการงานนั้นๆ จักประกอบด้วยปัญญา เครื่องพิจารณา อันเป็นอุบายในการงานนั้นๆ 4. เราทั้งหลายจักรู้การงานที่อันโตชน หมายถึงคนภายในบ้านของสามี คือทาส คนใช้ หรือกรรมกร ทำแล้วว่าทำแล้ว หรือยังไม่ได้ทำ จักรู้ความป่วยไข้ ความมีกำลังหรือไม่มีกำลังของพวกเขา และจักแบ่งของเคี้ยวของบริโภคให้ตามเหตุที่ควร 5. เราทั้งหลายจักยังทรัพย์ ข้าวเปลือก เงินหรือทองที่สามีหามาได้ ให้คงอยู่ ด้วยการรักษาคุ้มครอง จักไม่เป็นนักเลงพนัน ไม่เป็นขโมย ไม่เป็นนักดื่ม ไม่ผลาญทรัพย์ให้พินาศ ดูก่อนกุมารีทั้งหลาย เธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้แล มาตุคามที่ประกอบด้วยธรรมห้านี้ เมื่อตายไปแล้ว ย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของเทวดา เหล่ามนาปกายิกา ดังนี้